น้อยกว่าพื้นที่แผ่นดิน
โอ้โหดูครับแต่ว่าตรงนี้ลงมาถึงแล้วนะฮะอาจจะลงมาไกลแต่ว่ามาถึงครับเรียบร้อยนินจาดูเคครับเปิดน็อกเจมไปก่อนนะทเรามีปัญหาแล้วครับช่วงต้นเกมแบบนี้แล้วพยายามจะซ้ำอยู่ยังไง Ezqelusia เข้ามาลูใส่ตรงนี้ครับทอมมี่กันเนี่ยได้777ไปแล้วซ้ำจะเกมไปเลยครับ
โอ้โหแล้วแค่เขี่ยศพลงมาด้วยตรงนี้แล้วดึกเฮียวครับน้อยครูเซียไปเหมือนกันเลวิสเดินเข้ามาดึกเฮียว ดักอยู่ในบ้านตรงนี้ครับแล้วมีคนจะมาช้า2คนเลวิสทำให้ครูเซียไปก่อนครับ2-3ตอนนี้ดึกเหี่ยวพีคมาแต่แจนคูลอฟแกเปลี่ยนตำแหน่งไปก่อนครับ
มี AKM กับลูกซองนะครับ น่าจะต้องดึงจังหวะกันก่อนครับเสียไปคนละหนึ่งนะครับสำหรับ2ทีมนี้ครับแล้วเจเยอร์ขึ้นมาบนหลังคาครับ โอ้โหนี่เสีย Ezqelusia ไปเมื่อกี้ด้วยนะเป็น2คนนะไอ้เทาราว
ใช่ฮะ
เสียเปรียบตัวผู้เล่นแล้วครับแบบนี้
แต่นินจาทูเคแกก็ยังไม่ได้ reset เลือดนะน่าจะต้องหาของก่อนเลยครับแจนคูลอฟครับ ดักในบ้านพร้อม UMP ครับ โอ้โหพอตัวผู้เล่นเสียเปรียบเนี่ยแกเล่น safe เลยครับ
ดูครับถอยกลับมาก่อนนะเพื่อที่ไปฟาร์มหาปืนหายาก่อนนะฮะให้เจเยอร์ค้ำอยู่คนเดียวนะครับ เอาแล้วก็เลวิสครับ อยู่บ้าน3ชั้นนะครับบนดาดฟ้า แต่มุมนี้ค่อนข้างไกลก็เห็นแล้วครับเลวิสอ้าวแล้วโดนยิงมายังไงครับเจเยอร์28 damage ยัง ทำอะไรไม่ได้ครับ
เฮ้ยแล้วมีคนเดินมา ข้างล่างครับได้ยินไหมฮะ
ผมน่าจะรู้ตำแหน่งครบแล้วนะ
โอ้แล้วแกฉลาด แก mark บ้านปุ๊บอ้าวแต่ว่าเปลี่ยนฮะ position เข้ามาเลยครับเจเยอร์
grenade มีอยู่2ลูกพี่เบน สักหน่อยไหม random ไหม
ยากอะดิ
เอาละเจเยอร์ครับ เชิงอยู่นะครับบนหลังคาแล้วเห็นมายิงอุ้ยโดนไปแต่ว่ายังไม่น็อกครับเลวิส
อุ้ยเอาเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวนะ ออกแกเอาเข้าข้างครับ แจนคูลอฟฮะแกมาซัดตึกข้างๆตรงนี้ครับโอ้โหมาไกลๆเนียนๆปืนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะแปลว่ายังไม่ได้ฟาร์มอะไรมาเพิ่มครับ
แล้วเดินติดมาแล้วครับชิดตึกมา น่าจะต้องรีบขึ้นไปซ้ำครับไม่ให้เขาดึงจังหวะนะครับรอเพื่อนแล้วมี grenade มาครับเจนกุลอฟเดินขึ้นมาหาอยู่นอนอยู่ไหนนอนอยู่ไหนดึกเฮียวเฮียวเดินมาได้ยินเสียงแน่นอนแต่ว่าเจนกุลอฟซ้ำเลวิสเกไปแล้วครับ
โอ้ตึกข้างๆครับ ตึกเหี่ยวครับ ได้ยินเสียงแน่นอนฮะแต่ว่าเจ้าตัวเองก็ ถ้ากระโดดอุ้ยเห็นแล้วครับแล้วปั๊มไปหนึ่งปั๊มไปสอง
อุ้ย
damage มันติดครับมันเป็นกระสุนลูกปลายครับ เดือเคียวครับเก็บของนินจาดูเคแกขึ้นบ้านได้แล้วเหมือนกันฮะหลังคาเอ้ยแล้วหลังฟรีๆหลังโล่งๆเห็นไหม
ขอชัวร์กว่านี้ดึกทางด้านของนินจา 2K ครับเปลี่ยนมุมมาแล้วเห็นหลังฟรีจะยิงกดมาโดนสวนมาแต่ว่านินจา 2K ครับยังน็อกเจเยอร์ไปได้แล้วเหลือคนเดียวครับแจงกุลอฟ
เฮ้ยแล้วระเบิดลูกนี้หวังผลได้แต่แก โยกหลบไปก่อนนินจาดูเคครับ แจนคูลอฟพยายามจะโอ้โหต้องหามุมเล่นเหมือนกันครับ เอาแล้วนินจาดูเค แก peek นิดหน่อยเห็นแจนคูลอฟเหมือนจะไม่ได้มีพวกยาอะไรเยอะด้วยนะแล้วระเบิดเรียบร้อยฮะเรานับจากที่เรานับแล้ว
โอ้
3-1
เป็นแวมไพร์สปอร์ตครับโนและโนเย่แต่จอซ้ายมาเหมือนเดิมครับ ลงมาประทะกันนะโอ้โหแล้ว3ชั้นลุกเป็นไฟแน่นอนเก็บปืนใครเจอปืนก่อน
เฮ้ย
ยังไงแยกเอ้าแล้วตกมาจังหวะนี้ยังไง
อ้าว โดดหนีแล้วปิด damage ไม่ได้ขาดอยู่นัดเดียวโอ้แล้วแบบนี้เข้าทางเลยดังตั้ม โอ้โหแต่ว่าน้องเจมส์ครับน้องนิจาดูเคไปก่อนนะคุณผู้ชม
เอาแล้วยังไงครับบนหลังคายังอยู่2คนนะครับ โอ้เหมือนจะหาปืนกันยังไม่ได้เลยครับ TE ครับไอ้ทอราวได้ครบแล้วนะครับดึกเคียวครับพวกนี้ขึ้นมาค้ำบนหลังคาครับพร้อมกับสกายเอล
แล้ววงฮะ
โอ้ วงขวา กลางๆครับแต่ว่าโอ้ดึกเคียวลงมากดใส่ตรงนี้ยังไงลงไปชั้น1ก่อนครับแล้วก็777เดินเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยว โอแกมพกทอมมี่แต่ไม่มีกระสุนครับ แล้วตรงนี้มาดึกเฮียวน้องใส่จากคุรอบเหมือนกันและจะพีคสูงจะมาตัดเลยแต่ว่ามีพีคไกลมาช่วย Ezqelusia และดึกเฮียวเฉียบมากครับโอ้โหแล้วซัดจากคุรอบไปด้วยและเจเยอร์มา trade น็อกทริปเปิลเซเว่นไปครับ
แล้วเปลี่ยนมุมมายังไงครับเหลือ2-2ครับเจเยอร์ เอคิวเซียน็อกอยู่นะครับแล้วโนด้าไปขับรถทับนานครับแล้วนานเนี่ยไปน็อกโคนาซี่ได้ก่อนครับแล้วยิงมาตรงนี้ไงเรียบร้อยครับเจเยอร์น็อกดึงเคียวไป
โอ้ยเหลือคนเดียว เลวิสครับ และนะครับโดนซ้ำด้วย noardra เลวิสออมอยู่เลวิส กระสุนไม่เยอะนะและพยายามจะหาตำแหน่งครับ
ได้ grenade มานะครับเอาแล้วคนสุดท้ายของ TE
เฮ้ยเห็น
เอาเห็นมา โอ
โอ้โห
้ ทอมมี่กันของเจเยอร์ครับเก็บ3ไปเลยครับ triple kill
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เหลือเกิน มาแล้วจะไปไหนเสีย
Refight กันอีกรอบนะครับ TE กับแอทราวครับลงมาที่บริเวณบ้าน3ชั้นเหมือนเดิมเลยครับไม่ลงที่อื่น
4-1 อยู่นะตอนนี้ แล้วหลังคาบนสุดมีปืนไหม ชั้น 3 เอาแล้วมาดิมวยไทย เอาอย่าสรุปดิโอ้โหวิ่งเลยหนุ่มเจเยอร์บอกว่าเก่งก็อย่ารู้ไอ้คุรุเซียหยิบปืนมาได้จ็อกทริปเปิลเซเว่นไปแต่สามารถจากเกมมานินจา 2K มาเป็นไม้เลยฮะแล้วเจมน็อกดึกเขียวแล้ววงอย่างแสบดึกเขียวโดนเจมซ้ำไปเหมือนกัน4-2แล้วแล้วจานคุณล้อมมาน็อกนินจา 2K ไปอีกโอ้เร็วมากๆในตานี้ครับ
เอาแล้วเหลือคนเดียวเฉยเลยครับตอนนี้ก็เป็นเลวิสนะครับ โอ้จะจบเลยหรือเปล่าครับ ไม่ถึง2นาทีตรงนี้ของทางด้าน The Expendable
โอ้โหรวมเวลาบนเครื่องได้1 นาที
โอ้ระเบิดมาเหมือนรู้ครึ่งหลอดเลวิสบอกอยู่ไม่ได้
โอ้ย โอ้อยู่ไม่ไหวจริงๆแล้วเปิดประตูไหม
ได้ยินเสียงนะเปิดประตูครับตอนนี้เก็บเกาะเก็บกระเป๋ากันก่อนนะเก็บยามาได้ฮะโอ้โห
เอาเลยครับ reset ตัวเองครับเจมอยู่หลังคาบ้านข้างๆกระโดดมาหลังคาเดียวกัน
มาฮะ4 ลุม 1หรือว่าจะเป็น
1 ลุม 4 แต่ยาก
ใช่เพราะเขาน่าจะเทรดกันไว
ใช่ครับ
ยิงน็อกแรกครับเลวิสว่าจะเกี่ยวไปได้สักหนึ่งหรือเปล่านะฮะ อย่างน้อยก็ต้องทำให้แถวราวเนี่ยเสียหายมากสุดนะ
โอ้ หลังคาเดียวกัน
เขาเรียกว่าร่วมชายคา
รู้โอ้3 คนเลยนะ
<laughs> เออ
เอาอะไรครับเดินมา contact ด้วยกันครับ ต้องรอดูว่าใครจะได้ contact นี้ฮะ
มั่งไหม โอ้เจมกับทางด้านของเจเยอร์ครับดูฮะ รู้ครับว่าอยู่ในบ้านนี้แต่ว่าแค่รอเวลาเท่านั้นครับที่เลวิสจะใจร้อนครับ
ใช่ผมว่าเลวิจะไม่ใจร้อนหรอกเพราะเขาเหลือคนเดียว แต่ก็ไม่แน่
ดูครับแง้มๆอยู่ฮะด้านบนนะเจม โอ้โหแล้วดูฮะสเต็ปหัวไอ้โยกอะ
<laughs> ดิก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 
ท้าทายตอนนี้เลวิสบอกมาดิ ยังไงก็เจเยอร์ลงเลยไหม ก็ไม่ได้เอ้าแล้วเป็นลาเต้ครับเอ้าลาเต้
อ้าว
double knock เฉยเลยครับบอสเซตัวนี้ยังไงแล้วไปจัสโมเมนต์ครับ trade คืนมาได้ครับโอ้แล้วลาเต้มาคนเดียวครับเพื่อนอีกสองคนอยู่ไหน
ขับมาแล้วฮะ ทันขนาดไหนเพราะลาเต้นี่คือน่าจะอยู่นานมากอ่ะ แล้วชาร์จมาแล้วครับเดินขึ้นมาแต่คุณล็อบปิดเลวิสมาได้ครับเก้า